แคนดี้จอมแก่น เล่มสอง อี พี ที่สิบแปด หมดแล้วเหรอ ของแคนดี้ล่ะ คือฉันไม่รู้ว่า อย่างนี้ก็ดีแล้วนี่ ถึงแคนดี้จะใช้นามสกุลอันเดร แต่ก็ไม่ใช่สายเลือดแท้ๆ ใช่ใช่ ท่านป้าก็คงคิดเหมือนกัน แต่ท่านป้าไม่น่าทำกับแคนดี้แบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อาชี แกะดูซะเลยสิ ฉันให้แคนดี้ครึ่งหนึ่ง ฉันก็ด้วย ข้างในยังไม่รู้อะไรเลยนะเนี่ย ฮะ กล้องส่องทางไกล อะไรเนี่ย เสื้อคลุมอะไร แล้วนี่จะแบ่งกันยังไงล่ะ ของผมก็แบ่งได้ แคนดี้จะมองด้านไหนล่ะ <laughs> ของผมก็ใช้ได้สองอย่าง จะคลุมก็ได้หรือจะใส่นอนก็ได้ ชุดนอน <laughs> ผมยกให้หมดเลย อาชี อย่าล้อเล่นนะ หืม ดูแคนดี้สนิทสนมกับอาชีมาก ใช่ ไม่รู้ไปคบกับคนชั้นต่ำแบบนั้นได้ยังไง วันนี้ยังปกติ วันนี้ยังดีนะ ปกติจะชอบอยู่กันสองต่อสอง ฮะ <laughs> ดูสิ กลับห้องเรากันเถอะ ไปเลยนะ เขาสองคนไม่เคยเปิดของขวัญให้เราดูเลยนะ คงกลัวคนอื่นเขามาแย่ง ฉันอยากกลับห้องแล้วล่ะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย คงเหนื่อยจากการเดินทางน่ะ อาชีไปส่งสิ เออ คือ และอาชีก็เดินไปส่งแอนนี่ แอนนี่ ฉันอยากจะสนิทสนมกับเธอในฐานะเพื่อนใหม่ ได้โปรดเถอะ เป็นยังไง เขายังชั่วหรือยัง ค่ะ อาชีชอบแคนดี้จริงๆหรอ แต่ อาชีเดินช้าๆกว่านี้ได้ไหมคะ ขอโทษ ไปห้องพยาบาลไหม กินยาสักหน่อยน่าจะดีขึ้น ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวก็หาย ถ้างั้นก็จับมือผมไว้ก็ได้นะ อาชี คุณไม่ได้รักแคนดี้จริงๆใช่ไหมคะ ตอนนี้แอนนี่ไม่สบาย เราเดินไปแบบนี้คงไม่มีใครว่านะ รู้ไหมว่าที่นี่เข้มงวดมาก ค่ะ คุณแม่บอกว่าถ้าอยากเป็นภรรยาที่ดีก็ต้องอดทน หืม งั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ อาชี ผมมีอะไรอยากขอร้องคุณอย่างหนึ่ง ผมอยากให้คุณเป็นเพื่อนสนิทของแคนดี้ ถึงเธอจะมาจากบ้านเด็กกำพร้า แต่จิตใจของเธอช่างงามนัก เธอเป็นคนร่าเริง น่ารัก ก็ไม่รู้ทำไมพวกอีเลซ่าชอบแกล้งเธออยู่เรื่อย ผมจะดีใจมากเลย ถ้าคุณเป็นเพื่อนกับเธอ ผมขอร้องเลยนะ อ่ะ เป็นอะไรไปเหรอ ฉันเหนื่อย ต้องขอโทษนะคะ และแอนนี่ก็วิ่งจากไป อาชี ฉันรักคุณมากออกอย่างนี้ แล้วทำไม ทำไมคุณไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันบ้างเลย ผมอยากให้คุณเป็นเพื่อนสนิทกับแคนดี้ ถึงจะมาจากบ้านเด็กกำพร้า อาชี ฉันทำไม่ได้ ฉันเป็นเพื่อนกับแคนดี้ไม่ได้ แคนดี้เป็นคนร่าเริง ใครๆก็รักเธอกันทั้งนั้น ค่ำคืนนั้น แคนดี้รู้สึกนอนไม่หลับ เฮ้ย นอนไม่หลับเลยเรา แอนนี่รักอาชี ฉันสังเกตตั้งแต่งานปาร์ตี้ครั้งนั้นแล้ว เขาสองคนเหมาะสมกันดี ฉันอยากให้แอนนี่มีความสุขจังเลย และในระหว่างนั้นเอง ประตูด้านระเบียงของห้องนอนแคนดี้เปิดออก พร้อมกับเทริสที่โซซัสโซเซเข้ามา ฮะ เทริส เทริส คุณไปทำอะไรมาน่ะ อ้าว ห้องของทาซานสาวหรอกหรือ พอดีทีเดียว ฮะ เลือด จบ อี พี ที่สิบแปด โปรดติดตามตอนต่อไป